ดาราสาวกลายเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยว ต้องดูแลลูกเป็นเด็กพิเศษลำพังหลังหย่านักแสดงสาว โอยุนอา เผยชีวิตเลี้ยงมนุษย์แม่ที่ต้องลูกชายเป็นเด็กพิเศษ เมื่อวันที่ 8 ธันวาคมนักแสดงสาวโอยุนอา ได้แชร์คลิปลงในช่อง YouTube ของเธอเองเป็นคอนเทนต์เกี่ยวกับไอเดียการแต่งตัวของเธอสำหรับฤดูหนาว ซึ่งในตอนท้ายของวิดีโอเธอได้พูดถึงลูกชายของเธอ ซงมินกุล ที่มีความบกพร่องทางพัฒนาการ โอยุนอาบอกว่า ฉันคิดว่าหลายๆคนอาจจะสงสัยเกี่ยวกับลูกชายของฉัน มินมินโตมากในระหว่างนี้ เขาอายุ 17 ปีและเขาจะอายุ 18 ปีในปีหน้า ฉันไม่อยากจะเชื่อเลยว่าฉันจะเป็นแม่ของลูกอายุ 18 ปี กำลังจะเข้าสู่วัยแรกรุ่นและฉันคิดว่าวัยแรกรุ่นเกลียดแม่กันหมด ฉันไม่เข้าใจ ยังไงก็พยายามทำความคุ้นเคยและช่วงนี้ฉันจะใช้เวลาพบปะพูดคุยกับมินเวอร์ชั่นใหม่ โอยุนอาเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวมีลูกชายหนึ่งคนซองมินกัน เกิดในปี 2550 และเธอเพิ่งประกาศว่ากำลังเลี้ยงลูกชายที่มีความบกพร่องทางพัฒนาการตามลำพังผ่านช่อง YouTube นับตั้งแต่หย่าร้างในปี 2558